สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคาแรคเตอร์คนมีสไตล์ครับเรากลับมาพูดคุยกับคุณใหญ่ Thailand Body Paint กันต่อนะครับการพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยภัตตาคารเล่งหงต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัวอร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ คุณใหญ่ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราละเฮียซงเนี่ยมักจะถามแขกรับเชิญของผมที่มารายการผมเป็นประจำว่าทำอะไรมาเยอะแยะละจนทุกวันนี้เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็มี character มีสไตล์ทางด้านการเป็นนัก body paint เรียกว่าใครๆก็เริ่มรู้จักคุณทั่วประเทศแล้วล่ะฝันต่อไปกับการเป็นนัก body paint ของคุณใหญ่คืออะไรครับ
ตอนนี้เรามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่เราแต่ความฝันของผมเนี่ยคืออยากพาทีมงานเราอะไปประกวด body paint โลกที่ประเทศออสเตรีย
ประกวด body paint โลกที่ประเทศ
ออสเตรีย
ออสเตรีย
เราเราอยากเอาธงชาติของเราน่ะไปผงาดบนเวทีประกวดที่นั่น
เอ้าแล้วเราจะไปนี่เราจะต้องติดต่อผ่านหน่วยราชการหรือว่าจะต้องสมัครยังไงครับผมมีโอกาสไปได้ไหม
เออ ของของของผมเนี่ยอยู่ในชมรม body paint โลกอยู่แล้ว ในเอเชียเราเนี่ยมีประมาณสามคนเราก็คือหนึ่งในสามของเอเชีย
อืม ในเอเชียนี่มีแค่สามคน
ใช่ครับ
มีใครบ้างประเทศไหนบ้าง
มีมีเกาหลี มีฟิลิปปินส์แล้วก็มีเรา
สามคนเอง
สามคนที่เป็นคนเอเชียที่ทำ body paint เป็นอาชีพนะครับทำเป็นอาชีพ จดหมาย เขาส่งมาให้ผมทุกปีครับให้ให้ร่วมเข้าประกวด
เชิญทุกปีก็ดูจากผลงานต้องเชิญทุกปีเอาแล้วทำไมไม่ไปล่ะครับ
เชิญทุกปีครับ ใช่ครับ ไม่มีตังค์ครับ มันต้องใช้งบประมาณ สามสี่ แสน
สามถึงสี่แสนต่อการไปประกวด
ใช่ครับ หนึ่งครั้ง
เวลาไปนี่ไปเข้าประกวดแบบเป็นเป็นตัวบุคคลหรือจะต้องมีทีมงานอะไรไป
เราไปทั้งสองอย่างครับทั้งบุคคลแล้วก็ทีมงาน
อ๋อไปแข่งสองอย่างเลย
ครับใช่ครับเขาแข่งสองวัน
แล้วฝีมืออย่างพวกเรานี่นี่ยังไม่ได้ไปนะเพราะว่าเก็บเงินยังไม่ได้ครบใช่ไหม
ใช่ครับ ยังครับยังครับ
แต่คิดว่าฝีมืออย่างพวกเราไปนี่สู้เขาได้ไหม
สู้ได้ครับอย่าลืมนะว่าเอเชียเรานะมีความศิลปะบ้านเรามีความอ่อนช้อย ศิลปะบ้านเขาแข็งกระด้าง งานของด้านเอเชียเราไปประกวดทุกครั้งได้ติดรอบ top สิบทุกครั้งครับ
อ่า เราก็อยากจะไป
เราก็อยากเข้าไป
ท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนคุณใหญ่ Thailand Body Paint นะ สามสี่แสนเองเขียนเช็คให้ใบให้ใหญ่ไปหน่อยนะแปลถ้วยกลับมาให้หน่อย
โอ้ยได้เลยขอบคุณมากเลย <laughs> ได้แล้วขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> นี่คือฝันที่สุดของคุณ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าอยากจะ ไปแข่งขันให้ได้ body paint โลก
ครับ
ไม่แน่นะเดี๋ยวท่านผู้ชมชมเสร็จนะยกหูหาใหญ่สามสี่แสนเอาไปจัดไป
อันนี้คือความฝันที่จะไปสูงสุดแต่ความฝันที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ผมมีฝันเดียว
อ่า
อีกฝันหนึ่งที่ที่อยากทำในประเทศไทยคือการ body paint wallpaper คนสิบคนต่อกัน ถ้าทำได้เนี่ยเป็นคนคนเดียวในโลกที่ทำนะ
เป็นยังไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
คือทำ paint รูปคนกับผนังให้เหมือนกัน ถ้าสังเกตไปดูงานเก่าของผมนะฮะแล้วคนมาต่อกันสิบคนในผนังพื้นเดียวกัน
คือเอาคนไปยืนพิงเป็นผนัง
ใช่ครับและมีลวดลายเหมือนผนังนั้น
อ๋อผนังนั่นก็มีลวดลายอยู่แล้ว
สิบ ใช่
แล้วก็มาเพ้นทับเข้าไปให้มันกลมกลืนดูไม่ออก
ใช่ ใช่สิบคนติดกัน อยากทำครับ
อยากทำครับ
อยากทำ
สปอนเซอร์คนไหนอยากจะออกตังค์ให้
ห้างไหนอยากสนใจก็ติดต่อได้
ใหญ่ อยากทำครับผมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมชมแล้วไอ้นี้ผมว่าฝันนี้มาถึงเร็ว
ครับ
ไม่ได้ไม่ถ้าเกิดปิ๊งปุ๊บโอ้โหไม่ต้องอะไรหรอกมีงานอีเวนต์ต่างๆก็สนใจทำได้
ทำได้ครับ
จะเป็นครั้งแรก
จะเป็นครั้งแรก
ของไทยหรือของโลก
ของโลกครับ
ของโลกครับท่านผู้ชมครับสปอนเซอร์ครับช่วยจัดให้ใหญ่เขาหน่อยครับรับรองว่าได้แน่นอน <laughs> เอาละสิ่งที่คุณฝันที่สุดกับสิ่งที่ฝันที่สุดในประเทศไทยผ่านมาแล้ว ถ้าว่าท่านผู้ชมชมอยู่นะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายก็แล้วแต่มีลูกหลานที่เขาชอบทางด้านนี้ ช่วยแนะนำหน่อยว่าเขาควรจะให้คำแนะนำกับหลานของเขาลูกของเขายังไงในการเป็นนัก body paint ได้
นัก body paint นี้ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องต้องเรียนศิลปะมาครับขอคุณมีใจรักในศิลปะก็พอ นะครับถ้ามีใจรักในศิลปะนะแล้วเริ่มฝึกฝนนะครับจากกระดาษใบแรก เริ่มหัดเขียนจนถึงกระดาษใบที่ยี่สิบผมคิดว่าคุณยังไงคุณก็ต้องวาดเป็น เพราะความขยันและความตั้งใจฝึก อย่าลืมนะครับพรพรสวรรค์เนี่ยมันสู้กับพรแสวงไม่ได้หรอกครับ
อืม พรแสวงเนี่ยมันฝึกทุกวัน
ฝึกทุกวัน
พรสวรรค์เนี่ยมันมันประมาทไง
ทุกวันนี้มีคติในใจคนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยันนะ
<laughs> ท่านผู้ชมฟังแล้วเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าแนวคิดของเขาเนี่ยเขาบอกว่า ลูกหลานถ้าชอบ ให้ฝึกเลย
ฝึกเลย
ถ้าเขาชอบก็ฝึกเหมือนแต่เขาเขาเริ่มต้นมาเขาก็ไม่ได้ร่ำเรียนมาทางด้านนี้เกิดจากความรักแล้วก็ฝึกฝนมาตลอดนะครับที่สำคัญ ถ้าว่าท่านผู้ชมชมอยู่แล้วอยากจะส่งลูกหลานเนี่ยมาเรียนวิชากับคุณเนี่ยคุณมีเปิดสอนไหมครับ
เปิดครับปีหนึ่งเปิดครั้งเดียวครับ เดือนเมษาครับก่อนก่อนสงกรานต์ ทำไมถึงเปิดเปิดตอนตอนเมษา เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หยุดยาวกันเยอะนะครับแล้วก็อยากสอนพอสอนแล้วช่วงสงกรานต์จะได้เอาวิชาเนี่ยไปหาเงินได้เลย
อ๋อคุณจะเปิดทุกต้นเดือนเมษา
ใช่ครับ
ต้นเดือนเมษา
ของทุกปี
แล้วลูกศิษย์ของคุณเนี่ยเวลาร่ำเรียนมาร่ำเรียนคุณเนี่ยเสียเงินเสียทองเยอะไหม
ก็ถ้าเป็นงาน body paint เนี่ยอาจจะเสียแบบคนละ สี่พัน บาท
อ่า
รวมอุปกรณ์มาแล้วนะฮะ
เรียบร้อยเอามา
รวมละ
สี่พัน
มา สี่พัน
เหมือนเนี่ยคุณลงที่คุณนั่งรถรถทัวร์มาเลยนะ
ใช่ฮะ
สี่พันเริ่มต้นชีวิต
สี่พันบาท
สี่พันเหมือนกัน
รวมต้นชีวิต สี่พัน เลยรวมกลุ่มมาเรียนเลยครับ
<laughs> รวมกลุ่มก็ได้
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นนักศึกษาอยากศึกษาจริงๆ รวมกลุ่มมา
อืม
เตรียมสีมา
อืม
เดี๋ยวพี่ไปสอนเอง ไม่เอาสักบาท
<laughs> นี่นะครับคือคนที่รักจริงๆนะถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงมีคนต่างชาติมาร่ำเรียนไหม
มีครับเมื่อประมาณหลายปีก่อนต้องต้องบอกจริงๆนะคนไทยมันแปลก เวลาให้เรียนฟรีเนี่ยไม่เรียน แต่ถ้าเสียตังค์นะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน มีคนต่างชาตินะครับบินมาจากญี่ปุ่น
ครับ
นะครับญี่ปุ่น สวีเดน ฝรั่งเศส
ครับ
เขามาเรียนกับเราเนี่ย ค่าเรียนไม่ใช่ถูกๆนะครับหมื่นสองหมื่นบาท สองวันเอง
อืม
แต่เขาเรียนปุ๊บเขาเก็บประสบการณ์ทุกเม็ดสิบหกชั่วโมงเนี่ยกลับไปทำงานบ้านเขา สามสี่วันเขาได้ตังค์คืนละ
<laughs>
เขาได้ตังค์คืนละ
แล้วท่านผู้ชมชมอยู่ทำไมไม่ตัดสินใจมาร่ำเรียนสายงานนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งนะสายงานที่น่าสนใจเลยที่สำคัญผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่าน
สายงานที่แปลก
อยากจะรู้แล้วว่าอยากจะติดต่อคุณได้ยังไงจะติดตามผลงานคุณได้ยังไงช่วยบอกหน่อยครับว่าจะติดต่อติดตามได้ยังไง
ติดตามผลงานได้ทาง Facebook นะครับมันจะอัปเดตตลอดเวลา Facebook คือ Thailand Body Paint นะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์บอดี้เพนท์ ดอท คอม ครับก็จะเจอผลงานตลอดครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ แปด สาม แปด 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 เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมหวังว่าถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่ำเรียนหรือชอบทางด้านสายงานนี้วันนี้ ครูใหญ่ <laughs> เรียกได้ว่าครูใหญ่มาพูดเรื่องราวของเขาให้พวกเราได้รู้จักชีวิตของเขาครับที่สำคัญครับผมบอกกับคุณใหญ่ได้ได้เลยนะครับว่า เหตุผลหนึ่งที่เราเชิญคุณมาในรายการของเราในวันนี้ เพราะว่าคุณเป็นคนมี character และก็มีสไตล์อย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของ Thailand Body Paint ยกให้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากที่สละเวลามาพูดคุยเรื่องราวชีวิตของคุณ ประสบการณ์ชีวิตของคุณ ความบังเอิญ ที่ทำให้คุณโด่งดังทุกวันนี้ แต่จริงๆ ไม่ได้ความบังเอิญหรอกครับ เป็นฝีมือที่คุณร่ำเรียนมา จนมีคนหลงไหลในความรู้ความสามารถของคุณ ทุกวันนี้คุณถึงโด่งดังทางด้านนี้ ขอบคุณมากที่สละเวลามาพูดคุยเรื่องราวของ
ครับผม
Thailand Body Paint กับคุณใหญ่ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
ตลอดระยะเวลาสัมภาษณ์คุณใหญ่ Thailand Body Paint นะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมกับผมเนี่ยน่าจะเห็นพร้อมกัน นั่นก็คือเขาคนนี้เป็นคนที่ตามล่าฝันครับ ที่สำคัญครับฝันของเขาไม่ว่าจะเป็นฝันอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเฮนน่าซึ่งเขาร่ำเรียนจนประสบความสำเร็จ จนไปถึงเรื่องราวของการทำเป็นนัก body paint นะครับเขาร่ำเรียนเรื่องราวของ body paint จนทุกวันนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง จนใครๆเรียกเขาว่าใหญ่ Thailand Body Paint ครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ชมรายการของเราในวันนี้มีฝันเหมือนกันครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมัวแต่ฝันไม่เดินออกจากบ้านไปตามหาฝันของคุณ ความฝันของคุณก็ยังคงเป็นเพียงความฝันเท่านั้นครับ